สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับ episode ที่ 69 อีกนะครับ ในการ ไลฟ์สดนะครับ เรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ฟรีนะครับ episode ที่ 69 จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.4 นะครับนะ ซึ่ง กระผมได้ทำคลิปเหล่านี้ไว้ ในเบื้องต้นหรือว่าใน ตอนแรกนั้นนะครับกะว่าจะทำส่งให้กับนักเรียนที่เรียนพิเศษนะครับ ก็เลยเขียน ว่าเรียนพิเศษอังกฤษกับครูนันดีกว่าวงเล็บป.4 นะครับ แต่บังเอิญว่ามันไม่สะดวกในการส่งนะครับนะ ก็เลยนำมาไลฟ์สดนำมาอัปโหลดลง YouTube เป็นสาธารณะ แล้วก็ให้ ทำให้ฟรีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มา ดูไลฟ์สดกัน ต่อเลยนะครับนะ ใน episode ที่ 69 นี้นะครับ ก็ต่อเนื่องมาจาก episode ที่ 68 นะครับ ก็คือ talk about this bee ก็คือมาพูดเกี่ยวกับผึ้งชนิดนี้กันนะครับ talk แปลว่าพูดแปลว่าคุย about แปลว่าเกี่ยวกับ this แปลว่านี้ bee แปลว่าผึ้งนะครับ มาคุยกับผึ้งตัวนี้หรือว่าผึ้งชนิดนี้กันนะครับ ภาพ A นะครับคือมีรูปภาพอยู่นะครับในหนังสือแต่สำหรับที่ผมนำมาไลฟ์สดเนี่ย ไม่มีภาพนะครับ ภาพ A เนี่ยเป็นผึ้งนางพญานะครับผึ้งนางพญาก็จะมีลักษณะตัวใหญ่กว่า ผึ้งชนิดอื่นๆนะครับ แล้วก็ให้นักเรียน2คนนะครับ คือ คนแรกจะแทนว่า A นะครับ คนที่2จะแทนว่า B ขึ้นมา present หน้าห้องนะครับ นักเรียน A นะครับจะพูดว่า tell me about this bee นะครับ tell me about this bee tell แปลบอกนะครับ มีฉัน about เกี่ยวกับ this นี้ bee แปลผึ้ง ให้บอกฉันเกี่ยวกับผึ้งชนิดนี้นะครับ ก็คือเกี่ยวกับ queen นะครับ ก็หมายความว่า queen มีลักษณะอย่างไรนั่นเอง ก็เลย B นะครับตอบว่า it is female it lay eggs it's the queen นะครับ ก็ตอบสั้นๆว่ามันคือเพศเมียนะครับ มันมีหน้าที่ในการวางไข่ มันก็คือนางพญาผึ้งนะครับ ตอบสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ นี่คือนักเรียนสองคนขึ้นมาพูดกันหน้าชั้นนะครับ นะครับทวนอีกทีนะครับ Tell me about this bee นะครับ Tell me about this bee นะครับ ช่วยบอกฉันหน่อยเกี่ยวกับผึ้งชนิดนี้นะครับ อีกคนบอก It is female, it lays eggs, it's the queen นะครับ มันคือผึ้งตัวเมีย มันมีหน้าที่วางไข่ มันคือนางพญาผึ้ง หรือถ้าจะอธิบายเพิ่มเติมอีกก็คือ เช่นอาจจะบอกว่า it's the biggest นะครับ มันเป็นผึ้งที่ตัวใหญ่ที่สุดนะครับ in the hive นะครับ ในรังนั้นๆนะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือ it is have only one it นะครับ There is ก็ได้นะครับ There is one queen in one hive อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็แปลว่ามีนางพญาแค่หนึ่งตัวในหนึ่งรังเท่านั้นนะครับ มันจะเป็นธรรมชาติของมันเลยนะครับ ถ้ามีสองตัวไม่ได้นะครับ อีกตัวก็จะโดนไล่ไปเลยนะครับนะ นี่คือธรรมชาติของ ดีนะครับ มีนักเรียนเข้ามาชักคอมเมนต์บ้างก็ ลูกอมรพันธ์ศรีปรางนะครับ บอกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะครับ ลูกนะ สวัสดีครับนะครับ ขอบใจมากครับผมที่เข้ามาดูไลฟ์สด เอาไปต่อครับ ภาพ B นะครับ ภาพ B นี่ก็คือผึ้งงานนะครับผึ้งงานก็คือผึ้งที่มีหน้าที่ ทำงานนะครับ ตามที่ได้ไลฟ์สดเมื่อกี้ไปใน episode ที่ 68 นะครับ ผึ้งงานก็นักเรียนคนแรกก็มาพูดเหมือนเดิมนะครับคือ tell me about this bee นะครับ คือให้บอกฉันนะครับเกี่ยวกับลักษณะของผึ้งชนิดนี้ นักเรียนอีกคนหนึ่งก็จะตอบว่า it's female, it's collect food, gives food to the queen, cleans the hive, makes the comb, makes honey นะครับ แปลว่าอะไรครับนักเรียนเมื่อกี้เรียนไปแล้วครับผมก็แปลว่า ผึ้งงานนะครับจะเป็นผึ้งตัวเมียนะครับนะผึ้งที่ทำงานเนี่ยไม่ใช่ผึ้งตัวผู้นะครับ เป็นผึ้งตัวเมียเท่านั้น แต่ไม่ใช่เป็นนางพญานะครับ เพราะไม่สามารถวางไข่ได้นี่เป็นเรื่องแปลกนะครับ ผึ้งงานเป็นผึ้งตัวเมียก็จริง แต่ไม่มีหน้าที่ในการวางไข่นะครับ มันจะเป็นผู้รวบรวมอาหารหรือว่าไปหาอาหารมานะครับ collect ไปรวบรวมในที่นี้ก็คือไปหามาก่อนนะครับ ถึงจะนำมารวบรวมไว้ได้นะครับ แต่ศัพท์ภาษาอังกฤษก็ใช้ว่า collect นะครับ ความจริงก็คือ look for นะครับ ไปหามานะครับ gives food to the queen เพราะฉะนั้นจะนำอาหารนั้นมาให้กับนางพญานะครับ แล้วก็นอกจากให้กับนางพญาแล้วให้กับ the drone นะครับ ก็ต้องให้กับ ผึ้งตัวผู้ด้วยนะครับ และมีหน้าที่ clean hive ก็คือทำความสะอาดรังผึ้งนะครับ Makes a comb แล้วก็ผลิตรวงผึ้งนะครับ แล้วก็ makes honey ก็คือทำน้ำผึ้งทำน้ำผึ้งในนี้ก็คือไปนำเกสรนำน้ำผึ้งมาจากเกสรดอกไม้นะครับ แล้วมาเก็บไว้ในรังนั่นเอง ไม่ใช่ว่าทำน้ำผึ้งกันเองได้นะครับนะ โอเค นี่คือคำแปลนะครับ อ่ะต่อไปอธิบายผึ้งตัวผู้นะครับผึ้งตัวผู้นะครับโดรนนะครับผึ้งตัวผู้นะ ก็นักเรียนขึ้นมา 2 คนอีกเหมือนกันนะครับ คนแรกก็จะบอกว่า tell me about this bee นะครับ ให้บอกฉันหน่อยเกี่ยวกับผึ้งชนิดนี้นะครับ นักเรียน B ก็ตอบว่า it's male นะครับ it's male it has a reproductive function นะครับ has got big eyes doesn't work when there isn't enough food or when it's cold the workers put them out of the hive and they die นะครับ แปลว่านะครับผึ้งชนิดนี้เป็นผึ้งตัวผู้อย่างเดียวนะครับ It has a reproductive function นะครับ ประโยคนี้ function แปลว่าหน้าที่นะครับ reproductive แปลว่าแพร่พันธุ์นะครับ ขยายพันธุ์สืบพันธุ์นะครับ มันมีหน้าที่ในการขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็ has got big eyes มันจะเป็นผึ้งที่มีตาโตนะครับนะผึ้งตัวผู้เนี่ยตามันจะโตโตกว่าผึ้งชนิดอื่นๆนะครับ doesn't work มันไม่ทำงานเลยนะครับ When there isn't enough food เมื่ออาหารไม่พอนะครับนะ เมื่อผึ้งงานหาอาหารมาไม่พอ หรือเมื่ออากาศหนาวเกินไปนะครับผึ้งงานจะไล่พวกมันออกจากรังและก็มันก็จะเสียชีวิต นี่คือลักษณะของผึ้งตัวผู้นะครับ โอเค นี่คือลักษณะย่อๆสั้นๆของผึ้งทั้ง 3 ชนิดนะครับ ลองหัดอ่านนะครับลูกนะแล้วก็จำนะครับ แล้วก็นำไปใช้หัดไปฝึกพูดนะครับ หน้าชั้นเมื่อคุณครูถามว่าไหนลองอธิบายคำว่า queen ซิพนางพญาผึ้งมีลักษณะอย่างไรมีหน้าที่อะไร worker มีลักษณะอย่างไร มีหน้าที่อะไร แล้วก็โดรนมีลักษณะอย่างไรมีหน้าที่อย่างไรนะครับ โอเคนะ ก็ episode ที่ 69 ก็จบเท่านี้เหมือนกันไม่ยาวนะครับ นะครับ วันนี้คุณครูกล่าวว่าจะไลฟ์สดสัก 3-4 episode นะครับนะ ก็ขอจบ episode นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ ก่อนที่จะจบก็ ขอขอบคุณเช่นเคยนะครับ ผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนทุกๆคนนะครับ ที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ เพจเรียนภาษาอังกฤษ กับครูอภินันท์ฟรี และก็ ช่อง YouTube นะครับ ช่อง krunan channel วันนี้นะครับก่อนที่จะจบก็บอกว่าตาม สโลแกนของคุณครูนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณจะติดใจนะครับ English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. วันนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ